หัวไหล่เข่าอ่ะ หัวไหล่เข่า เอาหัวไหล่เข่า
เป็ดเหรอเป็ดยังไงก็ทำท่าเป็ด
เป็ด
เป็ดเป็ดอ้าว
เหรอ
ตามมันเดินไป
เป็ดนะในคลองเอา
มันไม่ปันนาดูเลยนั่ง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 ไหนนั่งไหนนั่งไหน อ่ะละป่าป่าป่า
อ่ะ อ่ะ
เป็ดแอบให้เขาได้ตกแดด ปลากระจ่องแล้วมองเพราะในกับใน
อย่าไปพูดดีๆนะ
ปลา ป่าป่าป่า ป่าป่าป่า
ให้ขยับมาให้มันหน่อย
อ่ะเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา ป่าป่าป่า เฮ้ยป่าป่า
หมอนเล่มแล้ว ใจขยับมาให้มันหน่อย ให้นั่งให้
ป่าป่าป่า
นั่งให้นั่งให้
เอ๊ะป่าป่าหน่อยสิ ป่าป่าป่า
เออเอามือข้างหลังเฮีย
เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ่องแลมองอ่ะป่าป่าทำท่าด้วยกันอ่ะ
เอาจะได้ป่ะทำท่า
ป้าบ
เออป่า
ป้าบป้าบอ่ะ
หันหน้าตั้งให้กันโอ้เดินติ๊ก
อ่ะหันหน้าทางนี้
เขินเขิน
หันมาหน่อยป้าป้าหน่อยเข้ากล้องหน่อยครับ
เขินเขิน
ป้าป้าป้า เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ป้าเต้นหน่อย
เอาเต้นเต้นดู ป่าป่าป่าเนี่ยจะได้ป่าป่า
จะจำ
เฮ้อ
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยโอ้
โอ้บอลเหรอ
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่
โอ้กูเอาไปละโอ้วิดไปเลย โอ้
เออไม่ได้ลงไม่เหลือ
เออ
เออ
ป่า
ป่าป่า
เออป่าป่า
ป่า
เอาหัวไหล่เข้าเอาหัวไหล่เข้า หัวไหล่เข้า
เราจะไปเต้นมาโอ้ย
แปลงร่างสไปเดอร์แมน
ก็จะได้
แปลงร่า
โอ้
ง
ยจะตกนะลูก
สไปเดอร์แมนแปลงร่างเร็ว เจ็บเจ็บเท้าเจ็บเท้าอย่าเอาไปโอ้ยเจ็บตีนเจ็บตีน โอ้ยเจ็บ
เฮ้เฮ้ตั้งหน้าเฮ้
ร้องอ่ะ
อย่าใส่อย่าโอ้ยเจ็บตีนเจ็บ
แน่
ตอนนี้บ่เคยออกซาละ เดี๋ยวนี้
เออ